จำได้ไหมว่าถ้าตัวมันเอง cross ตัวมันเองได้อะไร i cross i ได้ 0 j cross j ก็ได้ 0 k cross k ก็ได้ 0 ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ทีนี้มาดูตัวที่เหลือ ตัวนี้อยากให้น้องมองดีๆ i cross j วงเวียนวัฏจักร cross i cross j ได้ใคร ได้ k เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ k ติดลบข้างหน้าจริงไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้มีลบ k แน่ๆแล้วหนึ่งตัว คนที่สอง i cross 3k 3ค่อยว่ากันเอา i cross k ก่อน i cross k มันย้อนศรใช่ไหม มันจะได้ลบอะไร ลบ j แสดงว่าตัวนี้ได้ลบ j แต่ข้างหน้ามันมี3อยู่ใช่ไหม และมีลบอยู่ใช่ไหม ลบเจอลบเป็น บวก 3j เข้าใจยัง บวก 3j น้องทันพี่ไหมวะเนี่ย ต่อมาครับ j cross 2i เดี๋ยวเก็บ2ไว้ก่อน เอา j cross i ก่อน j cross i ย้อนศรไหม ย้อนศรได้ลบอะไร ลบ k ทีนี้พอได้ลบ k เสร็จมันมี2ข้างหน้าก็เป็นลบ 2k ทันไหมเนี่ย ต่อมาตัวที่3 j cross 3k เอา3ไว้ก่อนเอา j กับ k ก่อน j cross k ตามลูกศรได้ใคร i และมี3กับลบเป็นลบอะไร ลบ 3i ทันปะ ต่อมา 2k cross 2i เอา2กับ2คูณกันได้4เก็บไว้ก่อนเอา k cross i k cross i มันตามศรได้ใคร ได้ j ก็เป็น 4j ทันไหมเนี่ย สุดท้าย k cross j k cross j ครับมันจะย้อนศรได้ลบอะไรครับ ลบ i แต่มี2และมีลบลบเจอลบเป็น บวกก็ได้ 2i เก็ตไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องรวม i ครับ ตัวนี้ลบ 3i อันนี้บวก 2i ก็ได้ลบ 1i ถูกไหม ตัวรวม j ครับ 3j ครับกับ 4j ครับก็ 7j ทันไหมเนี่ย รวม k ครับลบ 1k ครับกับอีกลบ 2k ครับก็เป็นลบ 3k พี่ถามว่าคำตอบเท่ากับเมื่อกี้ไหม เท่าแต่คนละวิธี นี่คือการกระจายโน้ตไว้ อาจารย์อาจจะบังคับให้น้องทำอย่างนี้ก็ได้อาจจะบังคับนะ ถ้าไม่บังคับก็ทำแบบที่พี่สอนง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าเยอะ แต่ถ้าบังคับต้องได้แบบนี้อย่าลืมวัฏจักรของการครอส จดไว้ครับ แต่ถ้าให้ดีก็อย่าบังคับกันจะดีสุดละ เดี๋ยวพี่วาดรูปข้อ17รอไว้เลยนะครับ เวลาคอสกันเนี่ยสัมประสิทธิ์คูณกันธรรมดานะครับ เครื่องหมายลบก็ติดธรรมดานะครับ แต่ไอตัวที่เป็นใครคอสใครก็อย่าลืมวัฏจักรมัน IJK ตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วน้องวาดรูปข้อ17เลยครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมหน้าขนาน โดยสี่เหลี่ยมหน้าขนานของน้องนั้นประกอบด้วย vector AB ข้างล่างกับ vector AD ทางซ้ายโจทย์ให้มาแล้ว นะครับ AB ก็คือ 1i 3j 4k ให้มาแล้ว AD โจทย์ก็ให้มาแล้ว 3i ลบ 2j 1k ให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้ให้มาหมดแล้ว ทีนี้พอให้มาหมดแล้วครับ เราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมใครจำได้อะพื้นที่สี่เหลี่ยม สูตรว่าไง absolute u cross v ก็คือมองตัวนี้เป็น u ใช่ไหม แล้วมองตัวนี้เป็น v ถูกปะ แสดงว่าตอนนี้ไอ้ข้างล่าง AB ก็คือ u ทางซ้าย AD ก็คือ v เพราะฉะนั้นน้องจำไว้นะพื้นที่ก็คือ absolute u cross v เนี่ยน้องใช้สูตรนี้เลยเร็วสุดแล้ว ก่อนจะแอปต้องทำอะไรก่อน ก่อนจะแอปต้องอะไรก่อน cross เอามา cross กันจริงไหม เพราะฉะนั้นอ่ะน้องจะ cross แบบไหนเอาแบบนี้ <laughs> เอาแบบเด็ดดีกว่าใช่ป่ะแม่งวิธีนี้แม่งยาวว่ะ คือกระจายตรงๆแม่งเสียเวลามากเลยน้องพี่แนะนำว่าให้น้องทำแบบเด็ดดีกว่า cross และชีวิตมันสบายกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จับ u กับ v มา cross กันครับใช้แบบเด็ด ใช้แบบเด็ด เริ่มจาก ijk ก่อนครับ แล้วขึ้นด้วย vector u u ก็คือ ab 1 3 4 เสร็จแล้วตามด้วย v v ก็คือ ad ครับ3 ลบ 2 1 เสร็จแล้วใส่เดตอย่างนี้เลย พอใส่เดตเสร็จเราก็ต่อครับอันนี้ i อันนี้ j อันนี้1อันนี้3อันนี้3อันนี้ลบ2คูณไขว้ครับ i 3 1คูณลงครับ 3i j 4 3ครับ 12j k 1ลบ2ครับลบ 2k คูณขึ้นกลับเป็นลบ 9k คูณขึ้นกลับเป็น 8i คูณขึ้นกลับเป็นลบ j สำคัญมากคือคูณขึ้นนะเตือนหลายรอบแล้ว กลัวที่สุดคือน้องแม่งลืมกลับเครื่องหมายบรรลัยเลยน้อง เสร็จแล้วมาดู u cross v รวม i ก่อน 3i กับ 8i รวมได้ 11i 12j กับลบ 1j ก็เป็น 11j เสร็จแล้วลบ 2k กับลบ 9k ก็เป็นลบ 11k นี่แหละเขาเรียกว่า u cross v แต่เขาถาม พื้นที่ต้องใส่แอปจริงไหม เพราะฉะนั้นจะนะแอปก็คือ square อะไรนั่นเอง square root เอา11 11 11มายกกำลังอะไรหมดเลย ยกกำลัง2บวกกันยกกำลัง2บวกกันยกกำลัง2เฮ้ยเดี๋ยวก่อน11มันได้ร้อยแล้ววะ121ใช่ไหมก็เป็น121 3ครั้งใช่ไหม121 3ครั้งมันก็คือ121คูณอะไรนั่นเอง คูณ3แล้ว121มันถอดอะไรได้ ถอดอะไรได้ ถอด root เป็น11ก็เป็น11 root 3โอเค แสดงว่าน้องจะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมคือ11 root 3เอาเขียน ถ้าเสร็จแล้วน้องช่วยดูข้อ18หน่อยครับ แล้วเขาต้องการอะไรอะครับน้อง เขาต้องการอะไรข้อ18สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเอาแค่ตรงไหน เอาแค่ตรงไหน ครึ่งหนึ่งจริงปะ แล้วถามหน่อยเมื่อกี้ที่น้องตอบคือพื้นที่อะไร สี่เหลี่ยมแล้วถ้าทำสามเหลี่ยมทำไง ทำไง ครึ่งหนึ่งจบหารสองจริงไหมเนี่ยโกง เพราะฉะนั้นข้อ18ไม่ต้องคิดเลยครับน้องเอาคำตอบข้อ17หาร2มันคือ1ใน2ของสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นมันคือ1ใน2ของ11 root 3นั่นเองจบคำตอบก็เป็น11ส่วน2 root 3โกง เข้าใจยัง ถ้าถามสามเหลี่ยมนะตอบเลยครึ่งหนึ่ง อ่ะข้อสุดท้ายครับ19 บอกว่า ให้ปริมาตร ประกอบด้วย vector 3 vector น้องวาดเป็นรูปกล่องตามพี่อุ๋ยเลยครับ3 vector มี vector u vector v vector w vector u คือ 1i 1j ไม่มี k คือ0 vector v คือ 0i 1j 1k ไม่มี i vector w คือ 1i 0j 1k ไม่มี j อ่ะข้อสุดท้ายจบ ใครจำได้ว่าเวลาหาปริมาตรทำไงครับ ใช้สูตรอะไรปริมาตร u อะไร U cross V ก่อนแล้วค่อย dot W ใส่แอปด้วยจริงไหม แสดงว่าน้องโน้ตไปเลยครับว่าปริมาตร ข้อนี้ต้องการปริมาตร ให้จับ vector u cross v แล้วค่อย dot w สลับกันได้นะใครจะ cross กันก่อนก็ได้แต่พี่ก็เรียงตามเนี่ย u v w ธรรมดา เพราะฉะนั้นเริ่มจาก u cross v ก่อน u cross v ก็ i j k เลยครับ u ก็คือ110 v ก็คือ011เสร็จแล้วก็ใส่แอปเลยครับ จะได้หา det เขียนเลยครับอันนี้คือ u cross v ก่อน คูณทะแยงลงครับ i เจอ1เจอ1ได้ 1i j เจอ0เจอ0ได้0เลยครับ k เจอ1เจอ1ได้ 1k คูณขึ้น0คูณขึ้นได้0คูณขึ้นได้0คูณขึ้นลบ 1j เพราะฉะนั้นจะบอกว่า u cross v ก็เลยเป็น 1i ลบ 1j 1k โอ้เลขง่ายดี อันนี้เขาเรียก u cross v แต่ต้องจับ u cross v ที่น้องได้นี้ครับไป dot กับ w w เขาให้มายัง ให้มาแล้ว ก็เอา1ลบ1 1ของน้องเนี่ยครับ ไป dot กับ w w มันเป็น101ข้างบนคู่แรกครับ1คูณ1คูณกันเลยนะครับ dot กันได้1คู่กลางครับได้0คู่สุดท้ายครับได้1เพราะฉะนั้นได้2ต่อให้มันได้ลบ2นะครับยังไงถอดแอปก็เป็นเลขบวก2อยู่ดีเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเวลา dot กันได้ลบไม่ต้องตกใจตอบบวกเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นปริมาตรตอบ2จบ อ่ะนี่ก็เป็นการติวเวกเตอร์ให้น้องนะทั้งหมด19ข้อนะครับก็หวังว่าคงจะทำได้นะครับ